เมื่อนั้นปัญญาสูงสุดจะพรั่งพรูไปกับเธอย่างก้าวสู่ยุคศิวิไล อารียาเมตายาเราจะเดินไปในแสงสว่างที่ใจเราเป็นผู้นำทางอารียาเมตายาเราจะเดินไปในแสงสว่างที่ใจ เราเป็นผู้นำทาง
บทที่ 6 ป่าหิมพานต์ สิ่งที่ผมเห็นตอนนี้คือป่าไม้เขียวขจีสลับกับทุ่งหญ้า อากาศปลอดโปร่ง มีเนินเขาเตี้ยๆน้อยใหญ่สลับไปมา มีผลไม้นานาชนิด ข้างในนี้เปรียบเสมือนเป็นโลกอีกใบ มองขึ้นไปด้านบนมีท้องฟ้าสีครามสดใส เมฆสีขาวน้อยใหญ่กระจัดกระจายและมีพระอาทิตย์อย่างที่ท่านโพเชบอกจริงๆ มันลอยอยู่เหนือศีรษะและที่น่าฉงนที่สุดก็คือในนี้มีสัตว์รูปร่างแปลกประหลาด อาศัยอยู่มากมาย ที่เห็นเป็นกลุ่มแรกเลยก็คือ คนที่มีลักษณะเป็นนก คือมีปีกบินได้ มีทั้งผู้ชายและผู้หญิง ผมเห็นพวกเขา กำลังเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนาน ตรงลำธารที่ไหลลงไป ยังปากปล่องทรงกลมที่ผมขึ้นมาใกล้ๆกันนั้น ก็เห็นเป็นกลุ่มของเงือก พวกเขามีรูปร่างด้านบนเป็นคน แต่มีหางเป็นปลาทั้งชายทั้งหญิง อยู่หลายตัวกำลังดำผุดดำว่ายอยู่ในลำธาร และที่น่าฉงนที่สุดก็คือ อีกด้านหนึ่งของปากปล่องที่ผมขึ้นมา มีต้นไม้ใหญ่ขึ้นอยู่อย่างแน่นขนัด และ มีอยู่ 2-3 ต้นที่มีผลของมันเป็นรูปคนห้อยเป็นพวงอยู่เต็มต้น ว้าว ท่านครับ นี่มันคือที่ไหนกันครับ ผมงงไปหมดแล้ว มันเป็นเหมือนโลกซ้อนโลกเลยนะครับ แถมยังมีสิ่งมีชีวิตที่แปลกประหลาดอย่างกับในเทพนิยายหรือตำนานป่าหิมพานต์เลย ผมอุทานขึ้นมาอย่างไม่เชื่อสายตา ใช่แล้ว ที่นี่คือที่มาของเรื่องราวต่างๆเหล่านั้น เขาตอบ แล้วทำไมถึงไม่เคยมีใครรู้เรื่องราวของสถานที่เหล่านี้มาก่อนเลยล่ะครับ ผมถาม ที่จริงเรื่องนี้ไม่ได้เป็นความลับสำหรับพวกเธอเลย พวกเธอบางคนเคยรู้ เคยเห็น เคยสัมผัส และเคยกลับไปบอกเล่าสู่กันฟังว่ามีสถานที่ลักษณะเช่นนี้ซุกซ่อนอยู่ในโลก แต่เมื่อพวกเธอได้ยินได้ฟังแล้ว พวกเธอก็มักจะมองว่าคนที่เล่าเรื่องแบบนี้ เป็นคนเพ้อเจ้อ ที่นี่เคยมีคนบนโลกของเธอมาเยี่ยมเยียนกันนับไม่ถ้วน แต่ข้อมูล ที่เขานำกลับไปเล่าให้ฟังนั้นอาจจะเล่าได้แค่บางส่วน เพราะ เขาไม่ได้เห็นทั้งหมด หรือไม่ก็เห็นกันคนละที่คนละมุม เพราะ ที่จริงสถานที่แบบนี้มีอยู่หลายแห่งบนโลก เขาอธิบาย มีสถานที่แบบนี้อยู่หลายแห่งด้วย ผมถาม ใช่ มีทั้งในมหาสมุทร ทั้งใต้ดิน มีทั้งในใต้น้ำแข็งขั้วโลก และมีทั้งลอยอยู่เหนือชั้นบรรยากาศ และอยู่ด้านหลังดวงจันทร์ของเธอด้วย เขาตอบ แล้วทำไมไม่มีใครเห็น หมายถึงทำไมนักวิทยาศาสตร์ถึงไม่สามารถตรวจจับมันได้ล่ะครับ ผมถาม ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่พวกเธอจะตรวจจับตำแหน่งที่ตั้งของสถานที่เหล่านี้ตราบใดที่ยังใช้เทคโนโลยีที่พวกเธอใช้กันอยู่ในปัจจุบัน มันคงเปรียบเสมือนว่าเธอกำลังใช้ความรู้ในยุคเหล็ก เพื่ออธิบายเรื่องราวในยุคไร้สายที่สังคมโลกของเธอ กำลังใช้อยู่ในปัจจุบัน แต่ถึงอย่างไรผมก็ยังคิดว่ามันน่าจะพิสูจน์ได้ว่ามีสถานที่แบบนี้อยู่จริง ซึ่ง มันมีขนาดไม่ใช่เล็กๆเลย ผมย้ำ ขนาดไม่ใช่เครื่องยืนยันว่าจะสามารถตรวจจับได้หรือไม่ เอาอย่างนี้ ฉันจะเปรียบเทียบว่าวิธีการที่พวกเธอใช้ เหมือนกับสายลม และวิธีการที่ฉันใช้เหมือนกับแสง เขาอธิบาย ลมและแสงอย่างไรครับ ผมสงสัย ถ้าเธอเปิดสวิตช์ไฟฉาย ที่เป็นต้นกำเนิดของแสงจากทางด้านซ้ายให้มันสาดไปทางขวา และอีกด้านหนึ่งเธอเปิดสวิตช์พัดลม ที่กำเนิดลมจากทางด้านขวาให้มันพัดไปทางซ้าย เธอคิดว่าลมจะเป็นอุปสรรคหรือสามารถทำให้แสงเปลี่ยนทิศทางได้ไหม ไม่ครับ ผมตอบทันที เพราะอะไรล่ะ ทั้งๆที่เธอก็รู้อยู่ว่าสองสิ่งนี้มีอยู่จริง เขาถามต่อ ก็ มันคนละรูปแบบกัน ผมพยายามคิดหาคำตอบ ใช่แล้ว เพราะมันมีความเข้มข้นคนละย่านความถี่กัน แสงไม่มีคุณสมบัติอะไรเลยที่เหมือนกับลม ดังนั้น ถ้าเธอใช้เครื่องมือที่มีความสามารถเพียงแค่ตรวจจับ ความมีอยู่ของลม เธอจะไม่มีวันเอาเครื่องมือนั้นมาตรวจจับความมีอยู่ของแสงได้อย่างเด็ดขาดเพราะ มันคนละรูปแบบกันเขาอธิบาย อย่าว่าแต่เรื่องพวกนี้เลยแค่ปรากฏการณ์ง่ายๆเช่นฟ้าร้องฟ้าผ่าพายุหมุนแผ่นดินไหวภูเขาไฟระเบิด ที่พวกเธอเห็นกันอยู่จนชินตา เธอรู้ว่ามันมีอยู่แต่พวกเธอยังไม่รู้เลยว่าอะไรคือสาเหตุที่แท้จริงของมัน แต่กลับใช้วิธีการหรือหลักการคิดพิสูจน์สิ่งต่างๆจากมาตรวัดที่เธอมี มันจึงเป็นการตั้งสมมติฐานจากความรู้ในแบบของเธอ และก็สรุปปรากฏการณ์นั้นๆว่า จะต้องมีสาเหตุมาจากสิ่งที่ตัวเองรู้ สิ่งที่ตัวเองสัมผัสได้เท่านั้น ซึ่งวิธีคิดแบบนี้นี่เองที่เป็นข้อบกพร่องของนักวิทยาศาสตร์บนโลกของเธอ ที่มักจะคิดว่า ตัวเองนั้นรู้ความจริงสูงสุดแล้วทั้งที่ประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาก็พิสูจน์ให้เขาเห็นมาตลอดว่า ความจริงที่เขาเคยเชื่อว่าเป็นความจริงเมื่อ100 ปีก่อนนั้น มักจะไม่ใช่ความจริงในวันนี้ดังนั้นสิ่งที่เขาเชื่อว่าจริงที่สุดในวันนี้ มันก็อาจจะไม่จริงในอีก100 ปีข้างหน้าด้วยเช่นกันเข้าใจไหม เขาอธิบายพร้อมย้ำถาม พอเข้าใจครับ แล้วมีใครที่สามารถรับรู้การมีอยู่ของที่นี่บ้างครับผมถาม คนที่ได้รับอนุญาตให้เข้ามาเท่านั้นไม่มีใครสักคนที่บังเอิญเข้ามาบางครั้ง เขาอาจจะบอกว่าเขาหลงทางเข้ามาแต่ที่จริงแล้วพวกเราจงใจให้เขาหลงเข้ามาต่างหากเขาตอบ แต่มันก็หลงเข้ามายากเหมือนกันนะครับเพราะกว่าที่ผมจะเข้ามาได้มันก็ลึกลับซับซ้อนพอสมควร ผมตั้งข้อสังเกต เฉพาะตำแหน่งที่อยู่กลางมหาสมุทรนี้และยานที่ฝังอยู่ใต้ดินเท่านั้น ที่ยากและซับซ้อนส่วนยานที่ฝังตัวอยู่ใต้ภูเขาน้ำแข็งขั้วโลก จะมีทางเข้าที่ซับซ้อนน้อยกว่านี้เขาอธิบาย เอาละ ฉันจะพาเธอไปเยี่ยมชมที่พำนักของฉันแล้วนะเขาชวน ดีดีครับ ผมรีบตอบรับ จากนั้นผมก็รู้สึกเหมือนท่านโพเชดึงมือผมขึ้นเล็กน้อยเราทั้งคู่ก็ลอยสูงขึ้นทันที เราเคลื่อนที่ไปด้วยความเร็วสูงพอสมควร ผมมองดูทัศนียภาพรอบๆอย่างตื่นตาตื่นใจ ทุกสิ่งทุกอย่างดูสวยงามแปลกประหลาดราวกับเทพนิยาย มันดูเหมือน ไม่ได้มีอยู่จริงบนโลกใบนี้ ที่นี่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยป่าไม้นานาพันธุ์ ต้นไม้แต่ละต้นมีสีสันฉูดฉาด ทั้งเขียวอ่อน เขียวแก่ ทั้งแดง ทั้งเหลือง ทั้งม่วง มีดอกไม้นานาชาติ มีผลไม้หลากหลายสายพันธุ์ ดูแล้วไม่ต่างจากที่ดาวถึงล่าเลย ท่านครับ ที่นี่คล้ายดาวถึงล่าเลยนะครับ ผมถาม ใช่ มันคือสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมสำหรับการอยู่อาศัยของทุกเผ่าพันธุ์ เขาตอบ แล้วอย่างที่ผมเห็นมนุษย์มีปีกพวกนั้นล่ะครับ พวกเขาคือเผ่าพันธุ์เดียวกับเราหรือเปล่า ผมถาม เราเรียกพวกเขาว่ามนุษย์ปักษา เราพาเขามาจากดาวดวงหนึ่งในระบบสุริยะจักรวาลของเรานี่ล่ะ เขาตอบ แล้วเขาเป็นแบบเราไหมครับ คือผมหมายถึงอุปนิสัยใจคอหรือชีวิตความเป็นอยู่นะครับ ผมถาม เขาจะมีเพียงรูปร่างภายนอกเท่านั้นที่คล้ายเรา แต่จิตใจจะมีลักษณะคล้ายสัตว์ป่า นั่นคือใช้ชีวิตท่องเที่ยวไปเรื่อยๆ เก็บผลไม้กินเป็นอาหาร อยู่กันเป็นฝูง นอนหลับตามต้นไม้ ไม่มีการสร้างที่พักอาศัยเป็นหลักแหล่ง พวกเขามีอุปนิสัยที่รักสงบไม่ดุร้าย เขาอธิบาย เหมือนสัตว์ป่าทั่วไปเลยนะครับ ผมตั้งข้อสังเกต แล้วเขาบินได้เหมือนนกไหมครับ ผมถามต่อ จะบอกว่าบินได้ไหม ก็ไม่ถึงกับบินได้นะ พวกเขามีปีกก็จริง แต่การใช้ปีกของเขาส่วนใหญ่จะเป็นแค่การโผบิน จากที่สูงลงมาที่ต่ำมากกว่า แต่ที่โลกเดิมที่เขาอาศัยอยู่นั้น เขาบินได้จริงๆ เนื่องจากที่นั่นมีค่าแรงโน้มถ่วงต่ำกว่า และมีมวลของอากาศหนาแน่นกว่าที่นี่เล็กน้อย เขาอธิบายเสริม ถ้าอย่างนั้นที่นี่ก็ไม่ใช่ที่ที่เหมาะสมสำหรับเขาสักเท่าไหร่นะสิครับ ผมถาม ก็ใช่ แต่ที่โลกเดิมของเขามีบางสิ่งที่ทำให้เขาไม่น่าอยู่เท่าที่นี่ เขาตอบ ทำไมล่ะครับ ผมถามต่อ เพราะที่นั่นมีรูปธรรมเผ่าพันธุ์อื่นแวะเวียนมา และเนื่องจากมนุษย์ปักษาพวกนี้ไม่ประสีประสาอะไรจึงมักถูกรูปธรรมเหล่านั้นจับไปล่วงเกินบ่อยๆ เขาตอบ ในอดีตเราก็เลยพาพวกเขาบางส่วนมาอยู่บนโลกใบนี้ แต่ก็ถูกพวกมนุษย์ล่วงเกินอีกเช่นกัน สุดท้ายเราจึงพาพวกเขามาอยู่ในนี้ ซึ่งเป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุด แล้วพวกเงือกที่ผมเห็นล่ะครับ เป็นเหมือนกันหรือเปล่า ผมถามต่อ เธอเรียกพวกเขาว่าเงือกใช่ไหม พวกเขามีจิตใจที่เป็นสัตว์ป่าเหมือนกัน แต่จะต่างกันนิดหน่อยก็คือ เป็นสัตว์กินเนื้อ นิสัยใจคอจึงไม่เหมือนกับมนุษย์ปักษา พวกเขาเป็นสัตว์นักล่า เขาจึงท่องเที่ยวหาอาหารไปทุกที่ ดังนั้น เงือกพวกนี้จึงมีอยู่ทั่วไปในโลกของเธอ ไม่นานนักท่านโพเชก็พาผมลอยเข้ามาใกล้ภูมิทัศน์ ภูมิประเทศที่มีลักษณะเป็นเมืองที่อยู่บนภูเขา ที่นี่มีอาคารรูปทรงกลมสีขาวสะอาดหลากหลายขนาด เล็กบ้างใหญ่บ้างตั้งเรียงรายติดๆกัน ตัวอาคารส่วนใหญ่มีลักษณะเป็นหอคอย มียอดแหลมลดหลั่นกันมากมาย มีทางเดินเชื่อมต่อกันไปมา มีผู้คนเดินขวักไขว่ มีสวนดอกไม้กระจัดกระจายอยู่ทั่วเมือง บนท้องฟ้ามียานบินขนาดเล็กหลากหลาย สันฐานบินไปบินมา มีทั้งแบบเป็นแสงสีขาวที่เห็นทั่วๆไป มีทั้งแบบโลหะมันวาว มีทั้งแบบเป็นแท่งยาวๆ ตรงกลางของเมืองซึ่งเป็นเหมือนจุดศูนย์กลาง มีอาคารทรงกลมขนาดใหญ่และสูงที่สุดตั้งตระหง่านอยู่ สีสันของอาคารทั้งหมดเป็นสีขาวโปร่งแสงดูคล้ายเป็นผลึกคริสตัล ดูเหมือนจะมีแสงสว่างเรืองรองออกมาจากภายในด้วย โอ้ว้าว ที่นี่เป็นเมืองเลยหรือครับเนี่ย ผมพูดถึงสิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้า ใช่ ที่นี่คือเมืองที่พำนักของฉัน และที่เธอเข้าใจนั้นถูกต้องแล้ว สิ่งปลูกสร้างทั้งหมดของที่นี่ สร้างจากผลึกคริสตัล ซึ่งเป็นวัสดุหลักของยานลำนี้ ด้วยความเรืองแสงของมันจะทำหน้าที่เป็นเหมือนไฟส่องสว่างไปในตัว ที่นี่ในเวลากลางคืนจะส่องสว่างไปด้วยแสงจากคริสตัลเหล่านี้ แต่จะเป็นแสงอ่อนๆ แค่ให้พอมองเห็นว่าอะไรเป็นอะไรเท่านั้น เขาอธิบายเสริม พูดจบ เขาก็พาลอยตรงไปยังอาคารหลังใหญ่ที่สุดในนั้นทันที อาคารหลังนี้มีทางเข้าสี่ทาง มีลักษณะเป็นประตูสี่ทิศ อยู่ที่พื้นดิน ช่วงล่างของอาคารมีลักษณะเป็นฐานกว้าง บานออกคล้ายกับปากแตรคว่ำ ส่วนช่วงบนจะค่อยๆสอบสูงขึ้น จนเป็นยอดหอคอยสูง ช่วงกลางหอคอยมีลักษณะบานออกเป็นรูปทรงเหมือนจานสองใบประกบกัน ตรงกลางระหว่างจานสองใบนั้น มีระยะห่างพอสมควร มีเสาขนาดใหญ่เรียงราย เชื่อมทั้งสองจานเข้าด้วยกันหลายต้น ถัดจากสองจานขึ้นไปด้านบนก็จะเป็นยอดแหลมสูงชะลูดขึ้นไปอีก ที่ปลายสุดของยอดแหลมมีห้องทรงกลมขนาดเล็ก ที่ผมคิดว่ามันเป็นห้องเพราะเห็นว่ามันมีหน้าต่างล้อมรอบ เขาพาผมลอยเข้าไปตรงกลางระหว่างจานสองใบนั้น เมื่อผ่านแนวเสาขนาดใหญ่ที่เรียงรายอยู่รอบหลายต้นแล้ว ก็จะพบกับลานกว้าง ลานนี้มีขนาดใหญ่ คะเนด้วยสายตาคร่าวๆ น่าจะกว้างสัก 200-300 เมตร เมื่อไปถึงตรงกลางลานนั้นแล้ว จะมองเห็นช่องทรงกลมกว้างราว 30-40 เมตร อยู่เหนือเพดาน จากนั้นเขาก็พาผมลอยตัวลอดเข้าไปในช่องบนเพดานนั้นทันที ปกติทางนี้คือช่องทางเข้าของยานบินของฉันและเพื่อนๆ ที่อาศัยอยู่ในอาคารหลังนี้ และที่นี่ก็เป็นที่จอดยานของมันด้วย นี่ไงมันจอดอยู่ตรงนี้ เขาชี้ขึ้นไปด้านบน เมื่อผมมองเงยหน้าขึ้นไปในทิศทางที่เขาชี้ ก็เห็นจานบินสีทองอร่ามลอยนิ่งอยู่กลางอากาศหลายสิบลำ จากนั้นเราก็ลอยตัวเข้าไปด้านใน ที่มีลักษณะเป็นโถงกว้างโล่ง ผมกวาดสายตามองไปรอบๆ ภาพที่ปรากฏทำให้ผมต้องประหลาดใจอีกครั้ง แทนที่ในโถงนี้จะมีวัสดุเครื่องใช้หรือเป็นสิ่งปลูกสร้างต่างๆ ตามที่เคยจินตนาการไว้เวลาดูในหนังอวกาศว่า ในหอบังคับหรือศูนย์ควบคุมมักจะมีลักษณะเป็นเครื่องยนต์กลไกหรือสิ่งปลูกสร้าง ที่แสดงออกถึงเทคโนโลยีขั้นสูง แต่มันกลับตรงกันข้าม ผืนด้านล่างนี้มันคือสวนพืชพันธุ์ธัญญาหารและผลไม้หลากหลายชนิด โอ้ พืชพวกนี้มันขึ้นอยู่แบบนี้ได้อย่างไรกันครับ ได้สิ เดี๋ยวฉันจะอธิบายให้เธอฟังว่ามันมีกลไกการทำงานอย่างไรอีกทีนะ เขาตอบ